เห็นว่าเคยทักแม่นมากๆจน เกือบจะเป็นอันตรายกับตัวเองมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เห็นว่าเคยทักแม่นมากๆจน เกือบจะเป็นอันตรายกับตัวเองมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปทักใครคะ
คือตอนนั้นทำงานอยู่ที่แห่งหนึ่งนะคะ แล้วพี่ที่ทำงานเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะดูดูได้อะไรได้เขาก็ดูแล้วเขาก็ประเอิญเขาก็เหมือนสนิทกับยามเขาก็ไปบอกยามว่าเนี่ยไปให้น้องเขาทายสิน้องเขาดูดวงได้นะเขาดูแม่นนะพอเรานั่งปุ๊บภาพที่เห็นเนี่ยคือเห็นภาพว่าผู้ชายคนนี้ฆ่าคนอย่างนี้เลยคือเอามีดแทงแล้วก็เอาศพเนี่ยไปเผานั่งยางเป็นยางรถยนต์ค่ะประมาณห้าห้าวงแล้วก็ใส่ศพลงไปแล้วก็เผา แล้วตอนนั้นเนี่ยดิฉันพูดไปเหมือนกับเหมือนกับว่าจะไม่พูดแต่ปากมันหลุดออกไปอะค่ะเขาก็ ตาโตเลยผงะแล้วเขาก็เงียบไปเลย เงียบไปนานเลยแล้วเขาก็เดินออกไปเลย แล้วเดินออกไปเสร็จ เขาก็มาขู่เรา ขู่เราว่า ถ้าพูดเรื่องนี้ไปถ้าเรื่องนี้ไปถึงหูใครก็แล้วแต่เขาจะเก็บเรา หลังจากนั้นมาดิฉันก็โอ้โหไม่ไหวแล้วอยู่กับยามคนนี้ถ้าอยู่ต่อไปคงอยู่ไม่ได้แน่ถ้าว่าเราไปทักเขาอย่างนั้นแล้วเขาก็เหมือนโกรธเราด้วยทำยังไงดี ก็เหมือนกับมีเสียงพูดว่าเราจะช่วย เราจะช่วยก็ปรากฏว่ามีภาพให้เห็นว่าให้ดิฉันไปที่บ้านตัวอย่าง ในบ้านตัวอย่างมันไม่มีคนอยู่นะคะเป็นบ้านเหมือนกับให้ลูกค้ามาเดินดูอย่างเงี้ยเขาให้เห็นภาพว่ายามคนนี้ไปทำอะไรในบ้านตัวอย่าง คือคือภาพที่เห็นเนี่ยคือว่าโทษนะคะแบบพาผู้หญิงเนี่ยไปไปนอนเป็นบ้านตัวอย่างโดยที่พนักงานไม่รู้เลยแล้วก็เอ่อให้ไปบอกเจ้านาย ไปบอกเหมือนกับหัวหน้าเราว่ายามมีพฤติกรรมแบบนี้เจ้านายเขาก็วางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะเพื่อให้จับจับยามคนนี้ได้ว่าทำผิดจริงๆปรากฏว่าจับได้ปรากฏว่าจับได้ปุ๊บแต่เขาไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนบอกนะคะเจ้านาย ยามคนนี้ก็โดนไล่ออกจากจากที่ทำงานนั้นนะคะเราก็รู้สึกโล่งโหเขาออกไปแล้ว
ให้ห่างๆกันหน่อย
เราก็อยู่ต่อไปค่ะ
อืม